ขออีกหน่อยได้ไหมครับ
สี่แสนสามพันนะ
อ่ะให้ครับให้ครับ
อ่าโอแบงค์สิบรุ่นเนี้ยหลังทรงม้าเนี่ยผมซื้อแหนบมาสองพันสามสิบสามแหนบที่คุยกันไว้ยอดหกหมื่นหก
ครับครับ
ถ้าเป็นแบงค์สิบลูกรุ่นนี้นี่หลังทรงม้าแบบนี้เป็นก้อนผมซื้อพี่สองหมื่นสอง
โอเคโอเคได้ครับได้ครับ
แบงค์ห้าสิบกาญจนารุ่นนี้แหนบละหกพันสองแหนบหมื่นสอง
อ่ะได้ครับได้
ยอดรวมๆเนี่ยผมตีพี่ไว้หนึ่งแสนบาท
อ่าได้มีพระมาให้ดูครับ
ได้ครับอ๋อถ้าเหรียญถวายพระเพลิงรุ่นนี้ผมซื้ออยู่ที่ หกหมื่นหกนะพี่นะ
ได้ครับได้ได้ได้
ราชินีรุ่นนี้หน้าเหรียญหกพันผมซื้อพี่ห้าหมื่นหนึ่ง
ครับ
หลวงพ่อปากน้ำรุ่นนี้ถวายที่ดินผมซื้อพี่หกหมื่นห้า
อ่ะได้ครับได้ครับ
ศาลเจ้าพ่อเสือรุ่นนี้เป็นรุ่นหก ถ้ารุ่นนิยมรุ่นหนึ่งผมซื้อพี่ห้าหมื่นสอง
อ่ะได้ครับผมขอดูยอดรวมหน่อย
อ่ะ อ่ะอันนี้นะสามแสนบาท
ครับ
แบงค์หนึ่งแสน
ครับ
รวมเป็นสี่แสนได้ไหมพี่
ขออีกหน่อยได้ไหมครับ
สี่แสนสามพันนะ
อ่ะให้ครับให้ครับ
อ่าโอเคถ้าพี่มีนึกถึงผมได้นะไม่ว่าจะเป็นกรอบทองพระทอง